ต่อไปในเรื่องราวของเลขเก้านะคะ ผู้ชายอะไรผู้หญิงอะไร ดูฉลาดเฉลียวซะเหลือเกิน เลขเก้าก็ถือว่าเป็นเลขที่มีความฉลาดเฉลียวนะคะ เพราะว่าเป็นเลขที่จะว่ายังไงดี บุคลิกลักษณะของเลขเก้าก็จะมีความสันโดษอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้สันโดษลึกลับเหมือนสไตล์เลขศูนย์ เลขศูนย์นั้นมันสันโดษลึกลับจนเกินไปเกินไปนะคะ แต่ว่าเลขเก้าก็อาจจะเป็นเลขที่มีความสันโดษแล้วก็รักความสงบในชีวิตนะคะ ส่วนมากก็จะเข้าวัดออกวัดเข้าวัดออกวัดเข้าวัดออกวัดแล้วก็เข้าวัดออกวัดอีกเนี่ยค่ะ เพราะว่าเลขเก้ามันจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับการบุญการกุศล แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องดูด้วยนะว่าเก้าติดกับอะไร ถ้าเก้าติดกับหกเนี่ยบางทีเข้าวัดแล้วอาจจะไปห้างบ้าง หรือไปห้างอาจจะเข้าวัดบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเก้าเก้าอย่างเงี้ยเก้าติดเก้าเนี่ยมันก็เป็นในเรื่องราวของพลังงานเร้นลับในทิศทางที่ดี หรือว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการบุญการกุศลเก้าเก้ามาอยู่ติดกันก็บุญกุศลมาเจอบุญกุศลแล้วบุญกุศลจะอยู่ไหนล่ะนะคะ หลักๆใหญ่ใจความส่วนมากก็อาจจะอยู่ที่วัดอย่างนี้ก็ได้ ก็จะเข้าวัดออกวัดเข้าวัดออกวัดเข้าวัดออกวัด คนที่เข้าวัดออกวัดบ่อยๆส่วนมากอาจารย์จะเจอในพวกที่เป็นเก้าเจ็ดเก้าเก้านี่ตัวเบ้งเลยค่ะ ตัวเข้าวัดตัวดีเลย แล้วก็ในเรื่องราวของพวกเก้าห้านะคะ ก็จะเป็นสไตล์นี้ ใครที่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายที่เรียกว่าชอบที่จะยกระดับจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นเจริญขึ้นสูงขึ้นด้วยการทำความดีหรือว่าเป็นการปฏิบัติเอ่อเป็นการปฏิบัติที่ทวนกระแสของโลก ก็ลองหาผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีเลขเก้าอยู่ในเบอร์เยอะๆ หรือว่าผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีเก้าเก้าอยู่ในเบอร์นะคะ แป๊บนึงนะ วิดีโออาจารย์ บังเอิญเต็มนะคะ ก็ลองไปหาผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีเลขเก้าอยู่ในเบอร์นะคะ คุณอะไรเอ่ย บอกว่าคุณแซลมอนบอกว่าน้องใช้เก้าเก้าแปด เก้าห้าหนึ่งเก้าเก้า น้องฉลาดทำงานเป็นนักลงทุนตั้งแต่เปลี่ยนมานานชีวิตดีขึ้นนะคะ แล้วก็เก้าเก้าเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วไม่ตกต่ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องติดดอกจันไว้ว่าเก้าเก้าต้องเป็นแปดตำแหน่งที่มีเก้าเก้าที่มีแต่เลขดีเนี่ยหรอไหมคะ คือแปดตำแหน่งในเบอร์โทรเนี่ยจะมีเก้าเก้าอยู่ก็จะมีทิศทางดีอย่างที่บอกไป แต่ว่าในตัวเบอร์ต้องเป็นเลขดีทั้งหมดแปดตำแหน่งนะคะ เราก็จะอยู่กับคนที่เรียกว่ามีการพัฒนาจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นสว่างขึ้นให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเก้าเก้ามันเป็นเลขที่เรียกว่าเป็นไปในฝ่ายหรือว่าเป็นไปในทางที่ฝักใฝ่ในเรื่องราวของบุญของกุศล แน่นอนว่าบุญจะเกิดขึ้นได้กุศลจะเกิดขึ้นได้ใจมันต้องแสวงหาหรือว่าใจมันต้องใฝ่หาในเรื่องราวที่เป็นสิ่งดีๆให้กับตัวเองนึกออกไหมคะ ถ้าเราไปทำเรื่องแย่ๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นการที่จะทำให้ใจมันดีขึ้น หรือว่าไม่ได้เป็นการที่จะแสวงหาความสว่างให้กับใจตัวเอง อันอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าบุญกุศลนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากอยู่กับคนที่ดวงดี หรือใครอยากอยู่กับคนที่เรียกว่ายกระดับจิตใจของตัวเองให้ดีขึ้นด้วยการประพฤติปฏิบัติในทิศทางที่ดีก็ลองดูผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีเลขเก้าในเบอร์เยอะๆ หรือมีเก้าเก้าอยู่ในเบอร์นะคะ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองเหมาะกับที่จะคบกับคนที่มีเลขเก้าหรือว่าเหมาะกับคนที่มีสไตล์ของเก้าเก้าในเบอร์ไหม เพราะว่าอาจจะ ทำบุญบ่อยนะคะบางทีคนมันไม่ชอบมันเนาะบางทีคนเราอาจจะแบบไม่ได้ชอบในเรื่องราวของความสุขสงบทางด้านจิตใจอาจจะชอบไปทางเรื่องราวรื่นเริงบันเทิงใจกินเหล้าเมายาอย่างเงี้ยมันก็มีคนเรามีหลากหลายกลุ่มต่างกรรมต่างวาระหรือว่าเรียกว่าคนเรามีกรรมต่างกันคนที่ชอบเที่ยวเธคเที่ยวผับอย่างเป็นแปดแปดจะมาอยู่กับคนที่มีเก้าเก้าอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็ต้องรีเช็คตัวเองว่าเอ้ย ตกลงแล้วสวยๆอย่างฉันหล่อๆอย่างฉันเนี่ยจะต้องไปอยู่กับคนที่มีบุคลิกลักษณะตัวเลขแบบไหนหรือว่าในตัวเบอร์ของคนที่จะมีจะมาเป็นแฟนของเราเนี่ยควรจะมีสไตล์ตัวเลขแบบไหนในเบอร์นะคะ